ไอ้สิตาย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็นบ่นี่
เออ คงไปนำตามนี่ล่ะ
ถึงภูแล้วค่ะ ถึงที่หาเห็ดกันแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพรทิพย์ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเก็บเห็ดละโงกกันนะคะ และนี่ก็คือทีมงานของเรา มาค่ะ เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน
ว้าว ว้าว เจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้วนี่
ว้าว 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 เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหน ว้าว ว้าว
ทำไมเราเดิน
เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง
เออ
หาอีก อยู่เรื่องนี้แหละ
ไหน ไหน โชว์หน่อย
เชื่อมันบานแล้วอ่ะดิ
เจ้าคือตื่นเต้นกันแท้ ว้าย หักหมดแล้ว นี่ไง เย้
โอเค
ว้าย นี่ไง
โอ้ย ฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
ตกใจ
ตกใจหมดเลย
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
อีก มันต้องมีดอกจูมสิ
เนี่ยเขาเอาไปหมดแล้วไง ดอกจูมมัน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ปีสายอันดีงาม
โอ้ นี่เจอหลายดอกเลย เฮ้ย เห็นไหม
ถอยออกไปอีก ถอยออกไปอีก
เออ มันมีอยู่นะปีนี้เนาะ
มันออกที่ตีนมันเนาะ เก็บเลย อุ้ย ดอกบานหมดแล้วเนาะ นี่
โอ้
เก็บอันนี้ คัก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  คักขนาด
มาตีนภูก็เจอเลย ไม่ต้องไปหาไกล
ไม่จะสอนเจ้าจะอำนะ จะเรียกพวกบ้างนะ
เจอแล้วป้ามวล เจออีกแล้ว เจอแล้ว แต่ว่ามันเป็นดอกที่แก่แล้วอะ เจอแต่ดอกบาน เนี่ย มันบานแล้ว เนี่ย อีกดอก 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 นี่ไง อันนี้ดอกเล็ก
ๆ เห็ดอะไรล่ะ
เห็ดละโงกนี่แหละ
ว้าว เจอแล้ว
เดี๋ยว ไหน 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 เดี๋ยว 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 ขอดูหน่อย
เนี่ย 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 แต่มันไม่เป็นหมู่ เนี่ย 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 สองดอก
มันบานแล้วเนาะ
บานแล้ว นี่ไง นี่ไง
นี่ไง นี่ไง
แต่มันดอกบานแล้วนะ หาดอกตูมมันนะ นี่ไง บานนี่แหละอร่อยเนี่ย โอ้
โอ้ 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 โอ้
ขาขาด ขาขาด โอ้ย ดอกนึงมันนั่งทับ
อ้าว
เห็นดอกนั่น ดอกนี่มันนั่งทับ
อ้าว เละหมดเลย
โอ้โห แรงใส่ดอกก็เห็นดูสิเนี่ย
เออ ดูสิ
ไปแล้วแสบทั้งเพราะอันนี้กูคือเปียกๆ คนนี้ เออ มึงเนี่ย เป็นรถใส่
แสดงว่าตรงนี้คนมองข้ามเนาะ
เออ
คนเขาไม่หาตรงนี้กัน
เออ
มันก็เลยบานหมด
ไม่ได้บานเนาะ
เจอแต่ละหม่องนี่พากันแล่นหุ่มไปเนาะ
ห้าดอกนี่แหละ
เจอจังเลย เจอแล้ว เจอแล้ว
ว้าว
ประมาณมันค่ำแล้ว
หาโลนี่ล่ะ เลาะผ่านต่ำ
ไหน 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 ไหน
ในพานมันยังหนุ่มอยู่ มันเลยเป็นแบบนี้
ว้าว
แก่ ไอ้โม่ มึงจะมายืนตัดทางไหน
เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เจอแล้ว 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 หลายดอกอยู่ แต่ว่ามันแก่แล้วอะ มันเฒ่าแล้ว เนี่ย อุ้ย มีไข่มันด้วย อุ้ย มาสิ มาสิ แต่ว่ามันแก่แล้วนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอก เออ รกจังเลย ว้าว อุ้ย สวยงาม ว้าว อุ้ย สวยเลย สวยเลยจริง เนี่ย โอ๊ย มันบัง มันบัง อันนี้มันบังกล้อง เนี่ย ว้าว พี่กิ่งเยี่ยมมากเลย พี่กิ่งได้ พี่กิ่งได้
แก่แล้วแหละ มันนอนที่นี่แล้ว
พี่กิ่งได้ดอกสวยจังเลย ยังข้างในอันนี้ โอ้ นี่ในประมวลเห็ดเจ้า นี่นะคะ เห็ดของพวกเรา ตอนนี้ นี่ นี่เห็ดเรา นี่สวยๆ เลย นี่ นี่ เป็นได เป็นได
ว้าว